สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็พาพี่น้องมากินข้าวผัดกิมจีนะครับ
กิมจิ
พี่น้อง แล้วก็มีปีกไก่ทอดครับ แล้วก็แตงไร่ครับพี่น้องซื้อมาจากร้านไทยใหญ่ครับ ก็ผักสลัดครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ให้แรงด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นกำลังใจให้แรงกับน้องมวลด้วยนะคะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ
ค่ะ
ตักเลย
ลองชิมดูเลย
ข้าวผัดกิมจี กิมจีวินมาจากเกาหลีเลยนะครับ พี่น้อง <laughs> มาค่ะพี่น้องกินข้าวผัดผักโชมหน่อยค่ะเนาะข้าวโคผักโชมใช่ไหมข้าวผัดค่ะ ลาดพิษอ๋อ มาค่ะกินก็เหมือนค่ะเอ้ก็แตงไห้ค่ะเนาะมีแตงไห้ค่ะ นี่ครับพี่น้องแตงได้ครับ
หอมมากเลยค่ะ
ไก่ทอดครับ กรอบมากครับ
ข้าวผัดกิมจิก็ทำง่ายๆนะคะ
เหมือนข้าวผัด
สับกระเทียมเนาะ
เข้าไปใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าใส่กิมจิเนาะ
กิมจิกับผักกาดดองไทยใหญ่คล้ายๆกันเลยเนาะ สีสัน อันนี้ไม่ใช่กิมจิแบบเกาหลีนะคะ
กิมจิจากจีนครับพี่น้องเนาะมนจีนเนาะ ที่บ้านเขาจะเรียกผักโชมเคครับพี่น้อง
เคก็คือจี
เคก็แปลว่าคนเคก็แปลว่าคนจีนครับพี่น้อง
ผัด กระเทียมให้หอมแล้วก็เอาไข่ลงไป2ฟอง แล้วก็ตีให้ละเอียด ผัดไปผัดมา แล้วก็ ใส่กิมจิลงไปผัด แล้วก็เอาข้าวลงไปผัด ปรุงเครื่องด้วย รสดีแล้วก็ผงชูรส น้ำตาล แค่นี้นะคะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีให้มันหอมๆนะคะ อร่อยนะคะคุณย่า
สุดยอดครับ
เปรี้ยวหวานนะคะ
แกงไร่ครับพี่น้องพี่น้องลองซื้อกินดูอร่อยมากจริงๆนะครับพี่น้อง
เอาจานเข้าขยับมานิดนึงก่อน อย่างแรกเขาจะ
ถ้าพี่น้องคนใน
จ้างเป็นกิโลเนาะจ้างเป็นกิโล
กิโลละ30 บาท35 บาท ถ้าพี่น้องคนไหนอยู่ใกล้ๆสามโรงไปเลยครับวันเสาร์อาทิตย์ไปตั้งแต่เช้าของสดมากครับ ร้านอยู่ตรงซอย117นะ111หรือซอย17
11ทำลงเด้อเขาเรียกทำลงเด้อ
111 ใช่ครับ สามนุ่งเหนือที่ไหน ตรงข้ามกับพี่ชี
ทำลง อ๋อทำลงเหนือ
สามนุ่งเหนือต้องเป็นข้างใน
ซอย19เหรอ
ไม่ใช่สามนุ่งเหนือครับพี่น้อง ตรงข้ามกับพี่ชีครับ ซอย17จะติดกับสะพานลอยนะครับพี่น้อง เข้าไปในซอยแล้วก็อยู่ขวาอยู่ซ้ายมือ
ถ้าใคร อยู่แถวๆนี้ก็นัดคุณเลี้ยงเขาไปเลี้ยงอาหารไทยใหญ่ได้เนาะร้านอาหารสามลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีพี่น้องก็เมนมาว่าอยู่ใกล้ๆนี่เนาะอยู่แถวๆนี้
ถ้าว่างๆวันหยุดก็นัดได้นะครับเดี๋ยวแรงจะพาพี่น้องไปซื้อ
ก็นัด ไป
อยากกินอะไร
ไปชมร้านอาหารไทยใหญ่แล้วก็ไป
ใช่ครับ
ทานอาหารไทยใหญ่อร่อยๆนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
แต่ว่าอาหาร ไทยใหญ่เขาจะ ที่เขาทำขายแบบทานได้อะมันมีแต่วันเสาร์อาทิตย์เนาะน่าจะมีประมาณนั้นหรือเปล่า
วันอื่นก็น่าจะมีแต่ว่าน่าจะมีไม่เยอะนะ
ใช่ค่ะถ้าพี่น้องอยากทานแบบ
แต่วันเสาร์อาทิตย์นี้วะ
ให้มันครบนี่ต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ใช่ครับ
นัดคุณแดงเขามาไป พาไปทานอาหารไทยใหญ่
ไปเจอกันที่เอ็มพีเรียนสามลุงครับพี่น้อง
<laughs> มีพี่น้องบอกว่าอยากทานอาหารไทยใหญ่อยากลองทานอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเรื่องก็นั่งรถไปแป๊บเดียวเนาะ นั่งรถ
ค่ะ งว365ไปนะคะ
ใช่ครับ365ถึงปากน้ำนู่นเลยครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
มันมีไก่ทอด น่าใจจริงๆครับ
กรอบแล้ว
ยังถ้าไม่หนักก็ยังเสียมา เยอะอยู่ครับ
มันหนักแล้วก็ฝนก็ตกเลยเนาะ
ใช่
ของแล้วก็ซื้อเยอะ
ฝนตกแรงมากครับ
ก็ซื้ออะไรเงี้ยอย่างละนิดละหน่อยเนาะไปทีนึงก็ บางอย่าง เราก็อยากทำให้พี่น้องรู้เนาะแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เวลาว่างนิดๆหน่อยๆก็ทำกินแบบรวดเร็วนะคะ
ใช่
ถ้าทำให้พี่น้องรู้เราก็ต้อง
แต่ว่า ถามลง
ทำรูป
ผักก็ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะผักถูกมากเลยนะคะผักสดเนาะ
ใช่
ของแบบกุ้งปลาอะไรอย่างนี้ก็สดเนาะ
ใช่ครับ เวลาไปนั่น โถเนาะ กำละ10 บาทโอ้ใหญ่มากเลยครับพี่ เท่ากับที่เราซื้อแถวๆนี้ประมาณ30-40เนาะ ไม่เยอะจริงๆครับ
แล้วก็ผักกวางตุ้งอะไรอย่างนี้ผักคะน้าอะไรอย่างนี้เนาะถูกมากเลยค่ะ3
ครับ
โล ถ้านั่งแท็กซี่ก็ไกลอยู่นะ จากที่เราอยู่นี่ไปสามโลก็
น้องแท็กซี่ก็ ประมาณ100 กว่า150นะสูงสุดแล้ว150
ใช่ค่ะ นั่งรถเมล์ก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้เนาะ ถ้าเราไปตอนเช้าเนาะ
ไปตอนไหนก็คนไม่ค่อยเยอะครับพี่น้องรถเนาะ ช่วงนี้
ถ้าเราสองคนไม่ได้ไปทำธุระเราว่าจะไปถ่ายร้านไทยใหญ่ให้พี่น้องดูเนาะเพราะว่าเราไปซื้อของ ส่งกลับบ้าน ก็ไปวันเดียวเนาะไปทั้งซื้อทั้งแพ็คของอะไรเงี้ยไปส่งนะคะ
เพราะว่าคนก็เยอะเนาะที่ร้านไทยใหญ่
ฝนก็ตกตอนนั้นมาถึงหรอ
อ่า
ต้องไปตั้งแต่ ไปเช้านิดนึงเนาะ คนไม่เยอะ มีหลายร้านอยู่เนาะร้านไทยใหญ่ เราสองคน ถ้าไม่สั่งจากเชียงใหม่ก็สั่งเอาไปซื้อตรงร้านสามโลเนาะอาหารไทยใหญ่
อืม
ถ้าสั่งก็ สั่งจากเชียงใหม่นู่น
แต่ว่าบางทีถ้าเราสั่งผักสดเนี่ย มันก่อนจะมาถึงเราบางทีมันเน่าครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากกินผักสดก็ต้องไปซื้อเอง
ใช่ถ้ามันไม่สดเราก็ไม่ซื้อเนาะ
ใช่
แบบว่าถ้าเราสั่งอ่ะ เราก็เข้าใจนะบางทีมันก็ติดขนส่งเนาะ
อืมอืมอืมครับ
ล่าช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ ผักก็จะเน่าจะเสียนะคะก่อนมาถึงแล้ว
เพราะว่ามันก็เป็นช่วงโควิดนะครับ แต่ถ้าเราไปเลือกเองถ้ามันไม่อันนี้เราก็ไม่ซื้อ
ใช่ค่ะ
อืม
กินเยอะๆเลยแตงลาบผมว่าอยาก ผักสลัดหนึ่ง อิ่มหรือเปล่า
อืม
ทอดนานจนแข็งไปนะ ทอดเองนะคะปีกไก่ก็ไม่ได้ซื้อ อร่อยมากๆเลยค่ะ หิวข้าวกันทั้งสองคนก็เลยทำเยอะ
โคคลิปมันยาวนะ
ใช่ค่ะ กินไปคุยไปก็แป๊บเดียวก็ หมดแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องแลงพากินด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ